ก็บอกว่า ถ้าพี่ฟ้าเล่นเรื่องนี้ แบบ ถึงนะ สามสี่ห้าเตรียมเลยหมายถึงว่าเรื่องที่สามสี่ห้า เตรียมเลยเพราะมีแบบว่านายทุนที่อยากจะให้เราไปเล่นหนังเล่นละครค่อนข้างเยอะ พี่ฟ้าถึงตั้งใจและทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆถ้าเป็นแบบ สิ่งที่จะพิสูจน์ศักยภาพของเราได้ในการจะไปต่อ อืม จริงๆมันมีหลายคน ติดต่อเข้ามาเท่าที่ทราบอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยได้รับเลยไม่ได้มีจังหวะช่วงที่เรามีอีเวนต์เยอะๆมันก็แบบว่าเวลาถ่ายละครถ่ายหนังมันต้องใช้เวลาเกือบครึ่งปีอะทุกคนในการถ่าย หนังบางเรื่องใช้เวลาเกือบสองปี ละครบางบางเรื่องเกือบปีอย่างเงี้ย เพิ่งจะมีในช่วงนี้ที่รู้สึกว่าเหมือนแบบโอเคเขาอยากให้เราเพราะเราก็อำลาตำแหน่งไปแล้วเนาะแล้วก็อยากให้เราแบบขยับเขยื้อนหมายถึงว่า มาในด้านการแสดงละครบ้างมีโอกาสที่จะได้เล่นก็ เต็มที่ อืม อยู่กับป้าแดดค่ะเสียงป้าแดด ที่รักอย่าลืมกดตะกร้ากันเยอะๆนะจังหวัดอะไรจะทำอะไรเลือก พี ดี เลือกจังหวัดทำวางแพลนตัวเองให้ดีทำกันบ้านมาให้ดีทำกันบ้านเยอะๆการทำกันบ้านจะทำให้เรา มีเปอร์เซ็นต์มากกว่า